ติ๊ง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  ติ๊ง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  ฮะ เอ๊ะสีถึงใจอื้อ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 อะไรอะลูกนี่จะสามเดือนแล้วนะครับอ่า หนูจะสามเดือนพรุ่งนี้แล้วนะครับ เก่งจังเลยไวว่ะแป๊บแป๊บอืม อืมอ่ะอ่ะ เออ เก่งจังเลยเออดูเนี่ยคอจะได้ไม่พับไม่เป็นชั้นเออโอ้โอ้ อะใครแกล้งหนูครับ อืมนี่นี่นี่ อ่ะดึงผ้าเข้ามา ดึงเออเออเออเอาชี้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 เออ โอเคมองบอกพระเหรอลูกโอ้คุยกับพระเหรอโอเค อุ้ยดูหันไปมองใหญ่เลย หันไปมองไหนนะ ไหน เดี๋ยวหน้ากระแทกไอ้นี่ เดี๋ยวหน้าหนูกระแทกไอ้นี่ ไอ้แก้มย้อยๆเนี่ย เออหลังเอิกเลยเว้ย อืม